มันขี้ไข่ย้อนจะได้เล็บครบก็ได้
สวัสดีครับท่านทั้งหลาย คุณนาคุณนายโปรดฟัง ลิเกของผมไม่โด่งดัง แล้วท่านผู้ฟังอย่าโห่ฮา ภายในเขตค่ายชายเขา ยังมีกับผมกับนงเยา อยู่ในไม้เฮาอันโอโทง ผมเป็นตำรวจมาครบกำหนด ไม่เคยคิดคดฉ้อโกง สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องทุกผู้ทุกคน เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อช่อง อ่าตำนานสายจ๊วดพ่อจอนนี่มือปราบ มื้อนี้บ่ได้ไปไสครับ มันฮ้อน แดดฮ้อนฮ้อนเท่าเดี๋ยวนี้อบอ้าวขนาดเลยฝนก็บ่ตกฮ้อนจนบ่เป็นตาอยู่ ก็เลยมานั่งเล่นอยู่เรือนสองคนกับเมียนี่ล่ะ <coughs> ออกไปทุ่งนาหาลูกก็ไปบ่ได้โดน มันย้าน <coughs> มันย้านหลายอย่าง <laughs> ที่เดี๋ยวจังแม่นมันคักกันยังว่าโอ้ย ต่างคนต่างย้านกัน อยู่นำกันแท้ๆเกิดความย้านกันผัวกับเมียก็ยังย้านกันเดี๋ยวนี้ <coughs> มื้อนี้ <coughs> มันคือไอแท้ล่ะ เก็บไปนำครับ แนวตกยามเย็นมาก็บ่มีแนวเฮ็ดดอกแต่ละมื้อ พักผ่อน หลังจากเกษียณอายุราชการมาก็บ่ได้ไปไส บางมื้อก็มีแต่ภารกิจเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นรดน้ำต้นไม้จั่งซี้ล่ะครับรดน้ำต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ไว้ประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะ เป็นต้นยูงบ่ทันได้พอปีกำลังงามครับรดเอา มันมันแล้งหลายก็เลยได้ใช้น้ำใช้น้ำรด บางต้นก็ขึ้นเพียงหัวล่ะ โอ้ ต้นยูงนี่ใหญ่ ใหญ่ไวเว้ยครับ ผู้ใดสนอกสนใจอยากปลูกต้นไม้นี่ผมว่าปลูกต้นยูงสิดี แต่เอายางนามาปลูก ยางนาลงไป หกสิบต้น เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สิบต้น <laughs> น้ำท่วมปีที่แล้ว ปลูกแล้ว โอ้ย มันละบ่ทนคือไม้ยูง ไม้ยูงน้ำท่วมอยู่สองสามมื้อบ่ตาย <laughs> ต้นยางตายซ้ำ <laughs> ยางนา แล้วก็ อยู่ คันแม่นทุกมื้อนี้คันแม่นโควิด สิบเก้า บ่มา ก็ยังสิพอได้ไปหั้นมานี่ พอได้ไปเที่ยว ลูกก็ให้ไปอยู่ครับ หั้งสองพ่อแม่นี่บ่อยากไป ไปไสก็ไปยาก ตั้งแต่กี้ก็ได้ เกษียณมาแล้วว่าสิไปเที่ยวก็เลยบ่ได้เที่ยวคือเก่า ลูกก็อยากให้ไป อยากให้ไปเห็นหั้นเห็นนี่ แต่แม่ก็ไปมาลำบากแหน่ เลาย่างยาก คันสิไปหาเที่ยวนำภูนำผาแฮ่งแล้วเลย ขึ้นวัดขึ้นภูสูงบ่ได้ ย่างบ่ได้ นอกจากสิไปนั่งอยู่ตีนภู <laughs> ยายขนาดย่างขึ้นบันไดก็ย่างยากแล้วเดี๋ยวนี้ ข้อ ข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม ย่างลำบาก ต้องอาศัยแพทย์อาศัยหมอประจำ เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้พาเพิ่นไปหาหมออยู่ ญ้อนว่าโควิดมา โควิดมาก่อน หมอเพิ่นก็ หมอที่เคยไปประจำก็เพิ่นปิดร้าน เพิ่นปิดร้าน ปิด ปิดคลินิกเนี่ยครับ ก็จักว่าเพิ่นสิเปิดใหม่อีกยามใดบุ ก็สิพากันอยู่ไปตามสภาพ กินยารักษาไปตามอาการ ไคแหน่อยู่ผมพั้นพอย่างได้ เป็นแหน่แต่ปวดแอว ปวดแอวพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาแล้วอย่าสิยกของหนักเด้อ อย่าว่าเจ้าของเคยเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดคือเก่า ยามเป็นมานี่ลำบาก แอวเรานี่กระดูกสันหลังนี่ถ้าคลาดเคลื่อนมานี่ มันเป็นส่ำมันเป็นเสาหลักของร่างกายเลยล่ะครับ กระดูกสันหลัง มื้อ แต่คันได้นั่งดื่มผั้นคือจั่งสิดีดี แอวก็บ่ปวด อืม นั่งใหม่ ว่างหั้นเมียใช้อยู่ครับ เมียใช้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ก็เลยได้ลุกหนีจากจอ <laughs> คักหลาย อืม อยู่นำกันต้องช่วย ช่วยกันครับ เป็นผัวเมียกันก็ต้องช่วยกัน ช่วยนั่นช่วยนี่ไปนั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดอันใดได้ก็เฮ็ดช่วยกันไป บ่แม่นว่า อั่น ผู้ผัวสิบ่เฮ็ดอิหยังเดะ ต้องเฮ็ดงานบ้านก็เฮ็ดช่วยกันได้ <laughs> สิโตน เฒ่ามาแล้วก็สิโตนกัน เฮ็ดงานหลายคือเก่าบ่ได้ ช่วงชีวิตของคนเรามันก็เป็นไปแต่ละกาบ กาบชีวิตของคนเนาะ ปีนั้นเป็นจั่งซี้ ปีนี้เป็นจั่งซั้น มีขึ้นมีลง คันจั่งของผมนี่ ทุก ทุกสองปีสิมีวิกฤตของชีวิต แต่หั้นเป็นบ่โดนดอกหวา <laughs> เป็นบ่โดน อยู่ไปก็ ความคิดว่าชีวิตนี้ก็สำเร็จอยู่ในระดับหนึ่ง คือได้ลูกดีนะ ได้ลูกชายสามคนมีแต่ผู้ดีดี <laughs> ช่วงวิกฤตสมัยแต่กี้ลูกกำลังสิบสามสิบสี่ปีนี่ยาบ้าระบาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เด็กน้อย ยังไคอยู่ลูกผมบ่ไปเกี่ยวข้องนำเขา กลุ่มวัยรุ่นใดที่เอาของหมู่นี้เข้าวง ลูกสิแยกออกจากวงออกมาบ่ บ่ไป บ่ไปใกล้ จนว่าได้หนีลงกรุงเทพพู้นล่ะ ไปเรียนอยู่กรุงเทพทั้งสาม ก็จั่งว่ารอดพ้นจากสงครามยาเสพติด พี่น้องลูกหลานเด้อทุกผู้ทุกคน อันใดมันบ่ดีอย่าไปเฮ็ดเถาะ ผู้ที่กำลังเฮ็ดอยู่ก็ให้เซาซะ ยาเสพติด ทุกอย่างบ่ดีดอก อย่าไปถืกให้เขาล่อ ให้พ่อนี่เป็นตำรวจมาก่อน รู้ รู้เส้นทาง รู้วิธีการ ที่เคยไปจับมานี่แหละ ไปจับมาพวกยาบ้านี่ วิธีการของอย่าสไปหลงหนึ่งล่ะ เริ่มต้นเป็นเด็กเดินยาให้เขาก่อน จากเด็กเดินยาแล้วก็เข้าไปในวงการเขาแล้วก็ออกยาก ของหมู่นี้บ่ออกจากยาได้ง่ายๆนี่มันออกจากคุกนะออกยาก <laughs> ถูกจับเอาถูกจับเอาอยู่หั่นล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าสไปเฮ็ดเถาะ เฮามาหาเฮ็ดงานที่มันสุจริต หากินทางค้าขายยาบ้านี่บ่ดี บ่เห็นผู้ใดรวยญ้อนดอก รวยมาก็ในที่สุดก็ถูกเขาจับ จับแล้วเขาก็อายัดทรัพย์ ยึดทรัพย์สินที่มีอยู่ รถก็บ่ รถซื้อไว้หลายๆคันก็ถูกยึด เรือนชานก็ถูกยึด ที่ไร่ที่นาถูกยึด ตรวจสอบทรัพย์สินเห็นหม้องใดเขา ปปส.เขายึดหมด เสียดาย เสียดายทรัพย์สินที่เราหาได้ ถ้าเราหาได้ทางบริสุทธิ์มันก็แม่นความภูมิใจของเรานะ เป็นเรื่องความภูมิใจ แม่นสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ช่าง เฮ็ดไร่ขายมันนี่ก็ยังดีอะ ใช้แรงเรา แรงกาย ถึงมันสิได้น้อย แต่มันก็เป็นความภูมิใจของอาชีพของเรา พอได้เลี้ยงตนเลี้ยงโตได้อยู่ ถ้าขยันนี่บ่ต้องบ่อึดบ่อยากดอก คนอีสานเราถ้าขยัน ขยันทำมาหากิน ขยันอดออม บ่แม่นได้มาแล้วไปซื้อเหล้ากินหมดเดะ ให้รู้จักอดจักออมนำ หาบ่แม่นหายามมื้อวันแล้วยามมื้อแลงมาดวลกันกับเมียสองคน ตื่นมื้อใหม่ไปหาใหม่ เอาไปเอามาบ่ได้เก็บจักเทื่อ มันก็เลยบ่มี มันบ่ได้ออม เพราะฉะนั้นก็อย่าสิไปคิดว่าหาอยู่หากิน ให้ให้หาเก็บหาออมหากินนำ <laughs> มื้อนี้ก็ จวดอีกคือเก่าครับ จวด บ่ได้จวดอยู่ ทุ่งนาดอก จวดผู้เดียวอยู่เรือนนี่ล่ะ ไปบอกมันโควิด นั่นสิ ล้างคอมันเบิ่งคักๆเบิ่ง <laughs> เอาอีมันจะมีงับแงบปิดบ่แจบมันเหย คนบ่เคยมันเมากินบ่เซามันหากอยากบ่อยากกะแพงสู้กันกินเอากึบ อ่าส่ำนี้ก่อนครับ มื้อนี้ จั่งใดก็ติดตามแหน่เด้อครับเด้อช่อง ตำนานสายจ๊วดพ่อมือปราบจอนนี่ กด Subscribe กดติดตาม ให้แหน่ มื้อใหม่พ้อกัน เที่ยวหน้าพ้อกันใหม่ครับ แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ